สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวัน ที่ 26 มกราคม 2569 แล้วล่ะครับ ผมก็เอาภาพของเหลืองจันทร์ที่ถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้ว ประมาณสักเดือนมีนาคม 2568 ครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชม พร้อมกับนี่ครับ เอื้องมอนไข่ มอนมอน แล้วก็ไข่ มอนไข่แปลว่าไข่แดงนะครับ มันเป็นไม้ป่า อันนี้เป็นกล้วยไม้ป่าผมปลูกกับต้นทุเรียนก็จะออกดอกเยอะดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ทำการย้ายแล้วล่ะครับ เพราะว่าจะต้องเอาทุเรียนไว้ ก็นี่นะมันออกดอกสีสันสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เวลามันจะออกดอกนี่มันจะออกกันพร้อมพรั่งพรู ออกดอกง่าย แต่ว่าเอื้องมอนไข่เนี่ยครับท่านผู้ชมมันจะบานไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาผสมกับมัจฉาเหลืองเนี่ยมันจะบานทนกว่านะครับท่านผู้ชมนี่ก็ปลูกไว้เต็มต้นเลย <laughs> มอนไข่ครับ สีสันสวยงามครับ มันชอบอากาศเย็นๆแล้วก็ที่สูงๆนะครับ นี่ มอนไข่ชุดนี้ฮะ ก็เป็นมัจฉาเหลือง ก็ผสมกับเอื้องมอนไข่ครับท่านผู้ชม สีสันจะสวยงามกว่า แล้วก็ข้อสำคัญคือจะบานทนกว่านะครับ กลีบดอกจะหนากว่า ครับ ก็จะบานก็ช่วงเดียวกันเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะเอื้อง มอนไข่อีกทีนะครับ เนี่ยก็สวยงามดีทีเดียวนะครับ ถ้าท่านอยากได้พันธุ์ก็ แจ้งมาด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับผมก็จะ แบ่งปันให้นะเลี้ยงก็ไม่ยากหรอกครับเนี่ย นี่ผมให้เทวดาเลี้ยง 100% เลยทีเดียวครับ เรื่องมอนไข่ชุดนี้เนี่ยนะครับ ผมก็โน่นนำพันธุ์มาจาก เทศพม่ามันดาเลนั่นแหละครับ ก็ ซื้อจากชาวบ้านที่เขาขายตามข้างทางก็ราคาไม่แพงนะฮะ ก็เอามาปลูกไว้ที่จันทบุรีแต่ว่าปีนี้ปี 2568 เนี่ยผมได้ย้ายเอื้องมอนไข่ทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่ต้นลองกองนะครับ เพราะว่า จะรักษาต้นทุเรียนไว้ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ ก็เดี๋ยวมันเพิ่ง เจริญเติบโตดีผมลอกไปทั้งหมดเลยล่ะครับเนี่ย นี่ครับสวยงามมากทีเดียวกลิ่นหอมอ่อนๆรากมันเดินไปไกลเลยทีเดียวครับ จริงๆเนี่ยไม่ได้ทำร้ายต้นทุเรียนสักเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าเราไปปลูกกิ่งตรงนี้มันจะทำให้ทุเรียนกิ่งนี้ไม่ออกดอกครับท่านผู้ชม ก็เอาทุเรียนดีกว่านะครับท่านผู้ชมอ่ะนี่เหลืองจันทร์ครับ เหลืองจันทร์ก็จะบานช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเหลืองจันทร์นี่จะบานตั้งแต่ มกราก็มีเริ่มบ้างแล้วนะฮะมกรา กุมภานี่จะบานเยอะที่สุดนะแล้วก็มีนาก็ยังบานเยอะอยู่ เมษาก็ยังบานอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันต้องปลูกไว้เยอะๆครับแต่ละต้นแต่ละกอเนี่ยมันจะบานไม่ตรงกันอันนี้ผมก็ปลูกไว้ตามต้น ลิ้นจี่บ้างต้นทุเรียนบ้าง ต้นหมากบ้างต้นปาล์มบ้างนะฮะลงตะกร้าบ้างนี่ก็ลงตะกร้าไว้เนี่ยก็ถ้าลงตะกร้าไว้เนี่ยส่วนมากก็จะเอาไว้แบ่งจำหน่ายนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะมีทั้งเหลืองจันจุดเหลืองจันปลอดมีตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่โอ้ถ้าเลี้ยงเยอะๆนี่เหลืองจันนี่มันเป็นกล้วยไม้ที่มันสวยงามอลังการมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมถ้าปลูกเยอะๆนี่โอ้โหแล้วเราก็จะรอดูมันนะฮะ ถามว่าแล้วจะทำยังไงให้มันออกดอกเยอะๆอย่างนี้ช่วงประมาณตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยก็พยายามงดน้ำมันนะครับอย่าไปให้น้ำมันเยอะปุ๋ยที่ให้เนี่ยนะครับก็สูตรเสมอฮะ20 20 20 หรือ 21 21 21 ก็ได้นะครับมันจะทำให้ ดอกพรั่งพรูดีทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนมากผมปลูกที่สวนเนี่ยก็ <laughs> บางทีปีได้กินครั้งนึง <laughs> เอาเป็นว่าบางทีเราฉีดพ่นทุเรียนลิ้นจี่ก็ ส่งผลไปถึงส่วนอันนี้นะช่วงเดือนมีนาเนี่ยนะครับ เอื้องผึ้งครับเอาว่าเอื้องผึ้งเป็นพระเอกเลยทีเดียวเอื้องผึ้งก็จะบานเยอะมากเอื้องผึ้งเอื้องคำนะก็ผมก็จะปลูกเอื้องผึ้งเอื้องคำไว้เนี่ยตามต้นหมากต้นปาล์มต้น พยุง ต้นทุเรียนบ้างแล้วก็ปลูกติดขอนไม้แล้วก็ห้อยๆไว้เนี่ยนะเอื้องผึ้งนี่นะครับก็ ถ้าอากาศหนาวๆแล้วก็อดน้ำเยอะๆเนี่ยช่วงตั้งแต่เช่นเดียวกันนะครับเอื้องผึ้งเอื้องคำเนี่ยต้องให้อดน้ำนะฮะตั้งแต่มกรากุมภาเนี่ยนะครับมีนาเนี่ยมันก็จะออกดอกแล้วแล้วข้อสำคัญช่วงที่ดอกบานนี่ห้ามรดน้ำเลยเป็นเด็ดขาดนี้โอโน่ครับโอโน่ก็จะบานช่วงนี้เช่นเดียวกันช่วงหน้าแล้งในกล้วยไม้บานเยอะฮะสีชมพูสีเหลืองตัดกันเลยทีเดียวครับชมพูอ่อนแล้วก็มีเอื้องแปรงสีฟันด้วยนะครับเนี่ยก็ปลูกไว้อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งไทยครับท่านผู้ชมสายน้ำผึ้งไทยเอาเป็นว่านี่แปรงสีฟันครับแต่ว่าพระเอกก็คือนี่แหละครับ <laughs> เอื้องผึ้งเดือนมีนานี่ให้เอื้องผึ้งเป็นพระเอกผมปลูกไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเยอะมากเลยทีเดียวเอื้องผึ้งเนี่ยก็ เวลาช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็เพลิดเพลินนะทุเรียนยังกินไม่ได้ก็นี่แหละดูกล้วยไม้ไปก่อนนะครับอันนี้เป็น โอโน่ฮะโอโน่ก็เนี่ย ถ้ามันโอโน่นี่จริงๆแล้วมันต้องบำรุงดีๆนะครับสายมันถึงจะยาวอันนี้ก็นัก อดๆอยากๆปลูกติดขอนไม้ไว้ติดต้นไม้ไว้บ้างครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอะไรดีอันนี้เป็น นอบิเล่ผสมนะฮะนอบิอ๋อไม่ใช่ฮะเหลืองจันทร์ผสม ครั่งสั้นครับท่านผู้ชมเหลืองจันทร์ผสมครั่งสั้นก็สีสันสวยงามทีเดียวครับ นี่เอื้องผึ้งปลูกใน ตะกร้าไว้ครับท่านผู้ชม อ่ะพาไปดูอะไรต่อดีล่ะนี่ ก็อย่างที่บอกแล้วเอื้องผึ้งเป็นพระเอกเยอะแยะมากมายปลูกไว้ บางคนบอก ปลูกเอื้องผึ้งกอเดียว มันบานประมาณไม่กี่วันนะท่านผู้ชมกอเดียวเนี่ย มันก็บานไม่สวยกันแบบนี้นะต้องปลูกเยอะๆนะ แล้วก็เอื้องผึ้งมันก็อดทนทนแล้งนะฮะปลูกง่ายถ้า ช่วงนี้นะอย่างที่บอกเลี้ยงยังไงให้เอื้องผึ้งดอกเยอะๆก็ต้อง อดน้ำนะฮะช่วงมกราคมต้นไปนี่งด 100% เลยผมงด 100% เลยให้มันกินแต่น้ำค้างน้ำหมอกอย่างเดียวก็แล้วกันแล้วเวลามันออกมันจะออกพร้อมกันนะฮะนี่แบบนี้นะครับสวยงามเลยทีเดียวเอื้องผึ้งเป็นกล้วยไม้ที่อดทนมากนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันมากว่าโอ้ยมันจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับ ปลูกติดขอนปลูกลงตะกร้าติดต้นไม้แต่ข้อสำคัญต้องแดดเยอะๆนะถ้าเอาเอื้องผึ้งไปปลูกร่มๆเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะไม่ค่อยมีดอกนะดอกมันสวยกลิ่นอ่อนๆหอมมันน้ำผึ้งก็เลยเรียกเอื้องผึ้งผมชอบมากเอื้องผึ้งเนี่ยเป็นกล้วยไม้ชนิดแรกๆที่ผมเลี้ยงแล้วก็ เลี้ยงมันง่ายมากครับมันทนมือทนตีน <laughs> แต่เลี้ยงง่ายแล้วทำไงให้มีดอกนี่แหละก็คือต้องอดน้ำครับแล้วก็ถ้าปีนี้อย่างปี 2568 ต่อกับ 69 เนี่ยอากาศหนาวเยอะๆปีนี้เอื้องผึ้งจะบานเยอะมากท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะมันจะบานเยอะและยิ่งถ้าปลูกทางภาคเหนือภาคอีสานตอนเนี่ยมันก็จะออกดอกทุกที่แหละครับแต่ว่าภาคกลางเนี่ยก็จะออกดอกน้อยหน่อยถ้าไม่ให้มันอดน้ำมันจะออกดอกไม่เยอะแบบนี้นะนี่ผมปลูกไว้ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับก็สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสัก500กว่าเมตรก็กลางคืนก็อากาศเย็นนะเพราะฉะนั้นที่นี่เอื้องผึ้งก็จะบานดีมากเลยทีเดียว ครับ ก็เพลิดเพลินกับการดูเอื้องผึ้งจริงๆแล้วผมชอบมากในเอื้องผึ้งเนี่ยเนาะ ดูยังไงก็ชอบมันสวยงามมันอ่อนไหวมันเขาเรียกอะไรล่ะ อ่อนช้อยพริ้วไหวเวลาลมมาเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเดินดูเพลินเลยฮะเวลาเอื้องผึ้งบานเนี่ยผมจะอยู่ในสวนทั้งวัน <laughs> นี่ อันนี้ที่ผมเอาคลิปมาลงใหม่รีรันใหม่เนี่ยมันเดือน มกราคมปลายๆเอื้องผึ้งยังไม่ออกดอกนะครับมันจะออกประมาณมีนาเดี๋ยวมีนา 2519ผมจะถ่ายมาให้ดูอันนี้ ต้นลิ้นจี่ครับปีนี้ลิ้นจี่2519ก็ได้กินนะครับเอาผมพาไปดูนี่ปลูกไว้เยอะแยะเลย <laughs> ทุกมุมของสวน <laughs> อันนี้ติดขอนไม้ไว้เอาเป็นว่าเอื้องผึ้งเหลืองจันทร์เอื้องคำเนี่ยชอบมากเพราะว่ามันสีเหลืองแล้วมันอยู่ในสวนเนี่ยมันตัดกับหญ้าสีเขียวท่านผู้ชมความสุขของคนเลี้ยงกล้วยไม้ครับท่านผู้ชมไปดูเหลืองจันทร์ดีกว่าเหลืองจันทร์ปลอดกอนี้รักมากสวยมากเลยทีเดียวนี่มันเหลืองทั้งดอกท่านผู้ชมครับนี่ปลูกไว้กับต้นทุเรียน เราก็คิดว่าทุเรียนชะนีนี่มันใหญ่โตมันแก่เฒ่าแล้วมันคงอดทนดีปรากฏว่า <laughs> มันก็พอปลูกเยอะๆมันก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับตอนนี้ต้องปีนี้2560 69เนี่ยผมก็แยก เหลืองจันทร์ออกไปหลายกอแล้วล่ะครับอันนี้นะตามต้นทุเรียนครับท่านผู้ชมก็สวยงามมากเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่าเหลืองจันทร์นี่ก็ บานโทนบานนานก็ ประมาณถ้าเดือนหนึ่งมี4อาทิตย์ใช่ไหมครับมันบาน4อาทิตย์กว่าประมาณสัก6อาทิตย์เดือนครึ่งนะครับประมาณนั้นช่อหนึ่งกอหนึ่งเนี่ยนะมันเริ่มบานใหม่ๆเนี่ยมันจะสีเหลืองอ่อนออกไปทางเขียวแต่เมื่อบานไปนานๆใกล้โรยเนี่ยมันจะมีสีเหลืองเข้มเหมือนจำปาเหมือนดอกจำปาเลยครับอันนี้เป็นตาจุดสีแดงปลูกปนไว้กับเหลืองปลอดทั้งดอกครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าวันที่14กุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีงานเหลืองจันทร์ที่ มหาวิทยาลัยราชมงคลจันทบุรีนะฮะ อำเภอเขาคิชกูฏนั่นแหละมีทุกปีแล้วครับปีนี้ก็ต้องไปดูแล้วครับ2519ช่วงนี้ก็มีเทศกาลขึ้นเขาคิชกูฏ แต่ว่าเหลืองจันทร์ก็บานแล้วล่ะครับแต่ว่ามันไม่เยอะยังไม่เยอะน่าจะ ช่วงงานเนี่ยแหละครับน่าจะบานเยอะบางปีก็ช่วงงานก็บานไม่เยอะบางทีไปบานเยอะเอาเดือนมีนาครับท่านผู้ชมมันก็ไม่แน่ไม่นอนสำหรับกล้วยไม้นะครับก็ขึ้นกับดินฟ้าอากาศอากาศร้อนหนาวแล้วก็ อยู่กับปริมาณฝนด้วยนะครับ ถ้ามันฝนตกเยอะๆก็จะบานช้านะฮะท่านผู้ชมแต่ช่วงฝนตกเนี่ยถ้าบานๆอยู่นี้ฝนตกลงมานี่ดอกมันจะโรยเร็วท่านผู้ชมนี่ก็ผมก็ปลูกใส่ตะกร้าเล็กๆน้อยๆไว้เอาไว้แบ่งจำหน่ายนะครับท่านผู้ชม มาพามาดูเพลิดเพลินเดินดูกันทั้งวันนี่นะครับเหลืองจันทร์เนี่ยนะครับชอบมาก ผมเป็นคนที่ต้องไปปลูกบ้านที่จันทบุรีเพราะว่าชอบเหลืองจันทร์นี่แหละครับเอาเป็นว่าให้ดูกันเท่านี้นะครับถ้าสนใจอยากได้พันธุ์ก็ แอดไลน์เข้ามานะครับก็ผมก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ แอดไลน์หรือโทรมาตามนี้นะครับตามเลขนี่แหละพิมพ์ไว้ <laughs> เหมือนลายแทงนี่แหละครับ